ไปเป็นทอ5ตะกอสรงสี อะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นทอ5ตะกอค่ะสรงสวยมากเลยค่ะสำหรับราคาก็ยังคงให้ราคาเดิมเป็นเบอร์12ค่ะ 1,440 บาทค่ะ สีจะเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็น้ำตาล กะปินะคะหรือเปลือกมังคุด นะคะ เคยขายไปแล้วนะคะผืนนี้สีนี้ ก็มีคุณผู้ชมชอบ นะคะ นี่นะคะ ให้ชม เบอร์12จ้า สีเขียวแล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็มีแดงค่ะ ทอ5ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ นะคะ ไปชมท้องผ้ากันใกล้ๆให้คุณผู้ชมตัดสินใจสำหรับเบอร์12นี้จ้ะ ยกดอกลายลูกแก้วเห็นไหมคะใกล้ๆ สวยไหมคะเบอร์นี้ ทอยกดอก5ตะกอจ้าลายลูกแก้ว ค่ะต่อไปเป็นเบอร์13ทอ5ตะกอค่ะสรงยกดอกลายลูกแก้ว ท้องผ้าจะเป็นสีม่วงสีแดงสีน้ำตาลนะคะแล้วตอนนี้ก็จะเป็นน้ำเงินนะคะ สำหรับเบอร์ อะไรเนี่ย เบอร์13ค่ะ เบอร์13นะจ๊ะ เบอร์13ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆนะคะ สวยไหมเอ่ยเบอร์13 1,440 บาทราคาเท่ากันจ้า เพื่อคุณผู้ชมนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วเห็นไหมคะชัดๆไหม นี่นะคะเบอร์13ค่ะสนใจทักได้จ้า ค่ะต่อไปเป็นเบอร์14จ้าชมพูหวานหวานเหมือนน้ำตาลเลยชมพูแล้วก็ออกแดงนะคะแล้วก็บานเย็นในท้องผ้านี้นะคะสรงทอ5ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ เบอร์14ค่ะ แกแพ้สับสนเบอร์14ค่ะเบอร์14ถูกแล้วนะคะ ให้ชมนะคะเบอร์14เบอร์14ค่ะ เบอร์14นะจ๊ะเบอร์14 1คูณ2เมตรทุกผืนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆค่ะ ไปชมกันใกล้ๆ <laughs> สวยไหมคะชมพูแล้วก็มีออกแดง นะคะสนใจทักได้ค่ะเบอร์14สรง สีหวานแต่เป็นทอ5ตะกอจ้า ไปเป็นสรงทอ5ตะกอยกดอกลายเม็ดพริกไทยเบอร์15ค่ะ ท้องผ้าจะเป็นสี เหมือนกับเม็ดมะขามนะคะเปลือกมังคุดแล้วก็แดงแล้วก็มีเขียว นะคะ สวยมากเบอร์15จ้ะ เบอร์15นะคะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะมี16ผืนจ้า ไปชมกันใกล้ๆกันเลยจ้ะ เม็ดพริกไทยคุณผู้ชมเห็นไหม สวยมากนะคะ เบอร์15ค่ะ สนใจทักได้นะคะ ขอดูสีจริงได้จ้าไปเป็นผืนสุดท้ายเบอร์16ค่ะเป็นทอยกดอก5ตะกอยกดอกเม็ดพริกไทยจ้า ก็จะเป็น สีม่วงอ่อนนะคะแล้วก็เป็นน้ำตาลเข้มนะคะ ให้คุณผู้ชมดูนะคะผืนสุดท้ายราคา 1,400 นะคะ40 บาท เอ้ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะชมนี้ก่อนเนาะ เป็นการช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมสีใกล้เคียงที่สุดก็คือ ถ้าชอบพอใจใกล้เคียงขอดูสีจริง add ไลน์นะคะ เบอร์ไกด์แพททิ้งไว้แล้วนะคะ ดูนะคะ สวยไหม เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆคุณผู้ชมจะได้ช้อปปิ้งถูกว่าสีจริงมันเป็นแบบไหนเนาะ ทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะจ๊ะ สนใจนะคะมี16ผืนจ้า ราคาสรงธรรมดานะคะ 1,340 บาทนะคะเบอร์2ถึง16 1,410 บาทค่ะ สนใจตัดสินใจได้เลยนะคะขอดูสีจริง ได้เลยในการตัดสินใจซื้อจ้า ราคา 1,410 บาทส่งทั่วไทยค่ะยกเว้นพื้นที่ห่างไกลนะคะก็ติดต่อไกด์แพทมาได้ 0812571709 ไม่ซื้อไม่ว่ากันกดถูกใจเป็นกำลังแรงใจให้ไกด์ขอบคุณที่สุดที่รับชมนะคะไม่ซื้อไม่ว่ากันแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาช้อปปิ้ง ผ้าขาวม้าไหมหรือว่าสบายนี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นในคลิปหน้าเพราะฉะนั้นคนที่กดถูกใจกดกระดิ่งจะได้ชมทุกคลิปคลิปนี้ไกด์แพทลาไปแล้วสวัสดีค่ะ อย่าลืม F มานะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ